เช็คหนึ่งสองสามสี่ ครับ ขออนุญาตนะครับ เอาตัวนี้แรงแรงไปไหมพี่บอส อ่าสายฟิโอแรงไปนิดนึง เช็คหนึ่งสองสามสี่ เอามาทุกตัวเลยมาเช็ค ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตนะครับก่อนอื่นก็ขอกราบนมัสการไปยัง พระเดชพระคุณ หลวงพ่อหลวงปู่เจ้าอาวาส พระภิกษุสงฆ์ทุกโลก กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฝั่งแดง
สองเพลงค่ะมันมีสองเพลงเอาให้เอา
ตำบล
สามคน บ้านฟังแดง บ้านฟังแดงตำบลฟังแดง
ตำบลฝั่งแดง
อำเภอนากลาง
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูที่รักและเคารพทุกท่านสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำที่รักและเคารพของหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุขคนครับเมื่อนี้ลูกหลานเพชรลำเพลินซึ่งเดินทางมาจากบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับระยะทางก็เกือบสองร้อยกิโลเดินทางมามองนี้นะครับฉะนั้นแล้วครับเมื่อนี้เรามีนัดกันสามทุ่มตรงโดยประมาณถึงเวลาก็คงจะสว่างฉะนั้นแล้วเมื่อนี้พ่อกันวันนี้ที่ลานวัด วัดศรีสะอาดนะครับบ้านฝั่งแดงนะครับของเราสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแขกผู้มีเกียรติที่เขามาชมในบริเวณงานแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเมื่อนี้ลูกหลานขออนุญาตไปทางกองหน่วยการเด้อก่อนที่เปิดม่านทำการแสดงขอเซตระบบบวาสิเป็นระบบเสียงนะครับแสงสีเสียงเพื่อให้ทุกอย่างได้เข้าที่เข้าทางซึ่งหลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวเบิ่งโซเชียล หลายๆนะครับช่อง ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินก็เจอพายุถล่มนะครับพี่น้องในวันที่สิบที่ผ่านมา เวทีด้านหลังนะครับระบบฉากระบบไฟ แอล อี ดี ระบบ หลายๆอย่างนะครับ ถือว่าพังถล่มลงเบิดเลยพายุหมุนอยู่บ้านนะครับฉะนั้นแล้วมือนี้เป็นมือแรกครับที่หลังจากที่เขาได้ซ่อมแซมอุปกรณ์ซ่อมแซมสิ่งซ่อมแซมของนะครับเพื่อ มาประกอบในการแสดงมื้อนี้พี่น้องเบิ่งเอานะครับทุกสิ่งทุกอย่างปกติสำใดนะครับมื้อนี้ถือว่าเป็นรูปแบบโชว์รูปแบบการแสดงในฤดูกาลพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมื้อนี้หลังจากที่เราได้ทำการแสดงใน ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาโยทีบ้านนะครับบ้าน หนองม่วง รุ่นหนองม่วงนะครับหนองเป็ดที่ผ่านมาพี่น้องครับ บ้านโนนม่วงน้อยหนองเป็ดที่ผ่านมาประมาณช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาครับ ถือว่าบกไกลกัน นี่เขาก็ได้มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงอยู่สถานที่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งฉะนั้นแล้วมื่อนี้ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับขอบคุณพี่น้องเจ้าฟังแดงของเฮาเด้อนะครับมื่อนี้ถือว่าลูกหลานมาโชว์ผลงานการแสดงนะครับรูปแบบการแสดงฝาก เป็นผลงานตอนพี่ตอนน้อง อ่าชาวอำเภอนากลางชาวจังหวัด หนองบัวลำพูเป็นเทื่อแรกเนาะครับเนาะสำหรับอำเภอนากลางของเฮา หลังจากที่ผ่านมากะอีกงานหนึ่งกับยุบันนาคำให้นะครับขึ้นอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูในวันที่ ยี่สิบหก นะครับเขาก็ได้เลื่อน นะครับ มือทำการแสดง มือนี้สอดแจ้งครับอ้ายโอ้ นะครับผู้ดีใจหลายเราเอินมาปากลา เราอยู่กองทัพบกผู้นี้ นะครับสายเดียวกันห้อง นะครับสายจวด <laughs> เอาฉะนั้นแล้วมื่อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุมทุกคนขออนุญาตทำการนะครับทดสอบระบบเสียงสักสองสามผลงานเพลงเอาเชิญ ลูกๆแดนเซอร์ขึ้นทั้งเวทีตอนนี้สุขุมสุขคนเลยก่อนเรามีเวลาเดี๋ยวช่างไก่นะครับไฟด้านหน้าด้านข้างเราซอฟลงเบาๆนะครับให้เห็นเงากับพ่อแล้ว นะครับความสวยงามช่วงการแสดงจังวากัน
จังหวะกัน
นะครับฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณทีมงานเด้อร่วมด้วยช่วยกันสุขุสุขคนมื่อนี้กับลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพื่อนได้บอกว่าจะเป็นเสริมอุปกรณ์เสริมฉากนี่กับปั๊บมองหันมองนี้ใส่พี่น้องนะครับอาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ในมือนี้แต่ว่าก็สิเป็นประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี <laughs> เอาเข้ามานะครับขอบคุณไปยังผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นคุณพ่อนะครับบ่ว่าสิเป็นท่าน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผู้นำคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์เช่านะครับฟังแดงบ้านฟังแดงของเฮาบ่ว่าจะเป็นคณะกรรมการและพี่น้องทุกหลังคาเรือนเด้อนะครับทุกๆหลังคาเรือนและก็เจ้าหน้าที่ผู้รักษาความปลอดภัยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทุกๆท่านทุกๆนายวันนี้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินมีโอกาสมารอบใส่พี่น้องมาเป็นดอกไม้ประดับในงานกะคงสิเป็นงานพิธีนะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาแม่นบ่ครับเดี๋ยวเข้าไปเพราะว่าผมหัวก็มาหอดจอดถึงพอดี
ไอเด้อนะแม่นบ่
นะครับทำบุญในช่วงเทศกาลนะครับ
น้องขึ้นกล้วย
มหาสงกรานต์ถือว่าเป็นเทศกาลสงกรานต์มือแรกนะครับของพี่น้องเด้อ ฉะนั้นแล้วก็และก็เป็นบุญพเวทน้ำเนาะบุญพเวทบุญมหาชาติ ฉะนั้นแล้วก็เมื่อนี้มาเอาบุญน้ำกันพี่น้องครับผู้ใดเข้ามามองนี้มีแต่ความมวลความสนุกสนานนะครับผู้ใดมีเรื่องมีเล่านะครับเป็นเวทีชกมวยอย่างเดียวบ้านเฮาบ่มีเนาะ <laughs> เอาอาจารย์นักดนตรีขอ นะครับซาวเช็คสักสองสามผลงานเพลงมา ช่างไก่ไลติ้งนะครับเป็นยังไงอุปกรณ์เราเดี๋ยวซ้อมไฟลงเบาๆก่อนก็ได้ นะครับ โชว์พ่อ
พ่อ พ่อ ให้หนู check sound เพลงอะไร
อ่าได้ได้ โอ้โอเคเลย
ศิลปินที่ได้ร้องเพลงโชว์ใหม่ขึ้นมาบนเวทีด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ เพิ่มจากด้านข้าง เพิ่ม ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก พี่น้องครับ แล้วก็จอ แอล อี ดี ก็จะย้ายไปด้านหน้า เอาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งว่า ระบบฉากแสงสีเสียงแล้วก็ แอล อี ดี มื้อนี้สิปกติบ่นี่ครับ หลังจากที่เฮาก็เจอ ในมื้อนั้นล่ะครับตามภาพที่พี่น้องได้เห็น นี่ในตอนนี้ เดี๋ยว สถานที่จำกัดแน่จังน้อย นี่ในบริเวณงานครับมื้อนี้ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย นี่ถือว่าก่อนทำการแสดงครับ น้องมีรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนครับ
เตรียมตัวด้วยค่ะเพลงผู้ชายจบเป็นเพลงผู้หญิงต่อเลยเด้อ
เอาพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศในการ
เช็ค ขอขอแค่มอนิเตอร์ค่ะแป๊บหนึ่ง
ทดสอบหรือ test ระบบเสียงนะครับแล้วก็เพื่อดูระบบทุกอย่างนะครับให้เขาที่เขาตั้งตอนนี้เวทีฉากนะครับนี่ฉากครับถือว่าประมาณนี้ครับ ฉากกับ ไฟ ประมาณนี้ก็จะเหลือแค่ ตอนนี้บางส่วนก็คือ แอล อี ดี นะครับ กำลัง ติดตั้งระบบนะครับ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเด้อครับขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับและพี่น้องที่ตามใน คลิปต่อไปครับ มื้อนี้หมอลำเพชรลำเพลินเฮาทำการแสดงอยู่ที่บ้านฟังแดงตำบลฟังแดงอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
เอาบ่ได้เป็นได้เฟินก็คงสินอนบ่หลับให้เอาบ่ได้ขยะมันคงบ่สวงบ่ดีคันว่าโรคแนวนี้ต้องใส่หมอลำบำบัด โอนาอันแม่หาว่านั่นละพานโลก มาดนเด้อคนดีเป็นต้นมาไล่ปีความเปรี้ยวหรือดียังมีบ้างการเดินทาง มาขอแฟนหมอลำผู้ลูกหลอกคันได้ออกจักตั้งเป็นดับเบิลห้าก็บ่แค่ไล่สั้นแล้ว ให้มาเอาแนวกับแม่ห้างเดินหน้า
น้องจิตน้องใจ เทิดไว้ กราบกรานทุกคุณครูบา อาจารย์ที่สอนส่ง วงเพชรลำเพลิน ได้มีอยู่กิน เป็นศิลปินชาวดินชาวเดิน ได้ปลงแฟนทั่วไทยนานเนินซาบซึ้งเหลือเกิน น้อง
มงกุฎเดินดังราชินี กราบขอนำใจไมตรี จากแฟนๆเพื่อเป็นแรงใจ แฟนเชียร์บ่ถอยเสียงลำใจจอยสิน้องลงไป เดินดินขับกล่อมลาวไทยให้สมแฟนเอ่ย ราชินี ชาวดิน
เสียงปรบมือสวยๆพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสุขุสุขุนเด้อ หักแพงแบ่งปันพี่น้องห้องกับราชินีชาวดินพี่น้องหมอลำเพชรลำเพลินเมื่อนี้ หมอลำเสียงสะออนพรพิรดีมายามพี่ยามน้องพร้อมกับลูกๆทีมงานหลายๆชีวิตนะคะเล็กละหน่อยพุละหน่อยละหลายตุ่มโฮมต่อยอดผาปาน้ำลูกน้ำหลานเด้อพี่น้องเด้อ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขาดีมีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาควงนางนอกพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อย ทางเลือกก็น้อยมากไปด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขาดีมีสตังค์เขาบ่ฮู้สิหยังก็พากันเว้าไป หันมา